นะเดือนเดือนสองเดือนเนี้ยนะกระแสหลวงปู่มหาศิลาค่อนข้างจะแรงนะค่อนข้างจะแรงนะก็เท่าที่เห็นเนี่ยท่านไปดูนะคลิปเก่าๆอะไรเก่าๆเขาก็มาแชร์กันเยอะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีอ่ะเพราะว่าหลังจากที่นะก่อนหน้านั้นมันเป็นกระแสของสายมูซะส่วนใหญ่ นะเราจะเห็นเขาไปสายมูกันนะตอนนี้สายมูเนี่ยถ้าดูแผ่วเบาลงนะ ถ้าดูตามนะดูตามรูปการนะ นะแผ่วเบาลงไปนะอนาคตปู่ศิลาจะ ไปไวไหมครับไม่ไวอะฮะ นะไม่ไวหรอกครับเชื่อผมสินะไม่ได้ไปไวนะไม่ไม่ได้นะถ้าดูถึงความแตกต่างระหว่างหลวงปู่หงนะที่ท่านบางคนเขาเอามาเปรียบเทียบเนี่ยฮะบอกว่ากระแสหลวงปู่หงที่มาดูดูแป๊บเดียวก็ไปหลวงปู่หงอ่ะท่านรู้ไหม คือตอนที่ของเขาออกมาเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยนะครับผู้สร้างอ่ะ นะผู้สร้างในสมัยยุคหลวงปู่หงนะแตกต่างกับยุคของหลวง นะหลวงปู่ศิลานะ ตอนหลวงปู่หงเนี่ยนะผมเนี่ยอยู่ในยุคนั้นเขาสร้างวัตถุมงคลกันนะผมเนี่ยยังเคยทำประชาสัมพันธ์อะไรมันอยู่ในยุคนั้นยุคนั้นน่ะหลวงปู่หงอ่ะนะหลวงปู่หงหลวงปู่หมุนนะยุคนั้นน่ะออกไม่ค่อยได้ของอ่ะ คนไปเนี่ยคนศรัทธาท่านแต่ของที่ทำออกมาเนี่ยเขาเอามานะจำหน่ายที่วัดเนี่ยนะกำลังซื้อไม่มีอยู่แล้วกำลังจะไปที่วัดไม่มีนะก็ต้องมาตามศูนย์พระเครื่องเขาก็มาวางที่ศูนย์พระเครื่องนะวัตถุมงคลท่านเสกก็มาวางที่ศูนย์ฝากวางที่ศูนย์พระเครื่องนะวางจำหน่ายบ้างได้ได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็เขาก็เก็บกลับ ไอ้ที่ออกไปเนี่ยนะจำหน่ายออกไปเนี่ยพอถึงปัจจุบันน่ะมันก็ไปอยู่ในในไม่กี่คนนะนะมันน้อยแต่ไอ้ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่กับผู้สร้างมันอยู่กับนะศูนย์อยู่กับคนทั่วไปอยู่ที่มันอยู่เยอะนั่นแหละ แต่ไอ้ของที่ออกไปเนี่ยมันออกไปน้อย มันออกไปไม่เยอะพอออกไปไม่เยอะกระแสท่านมาพอกระแสท่านมาเนี่ยมันก็ไม่เห็นวัตถุมงคลเข้าใจไหม ไม่เห็นหรอกวัตถุมงคลน่ะเพราะว่ามันน้อยไงเปลี่ยนมือกันโอ้คนอยากได้เอานะอยากได้นะ สามสามพันเป็นห้าพันห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งเพราะของมันยังไม่มีออกไงแต่พอของมันดันไปขนาดนั้นเนี่ย ของที่มันมีอยู่มันก็ทะลักแล้วเพราะว่า นะมันมันยังอยู่อ่ะของมันยังอยู่มันไม่ได้ออกไปไหนอ่ะพอทะลักออกมามันก็ร่วง นั้นมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันกับยุคยุคตอนนี้นะครับตอนเนี้ยบอกตรงๆว่าของเขาก็ออกไปเนี่ย มันไม่ได้มีศูนย์น่ะ นะมันไม่มีศูนย์พระ มันก็จะจะไปอยู่เนี่ยนะเพราะว่าอย่างของของหลวงปู่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพราะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างบ้างนะ แต่ว่าที่เขาเล่นอยู่เนี่ยผมก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้นะมันได้ ไอ้ไอ้หลายรุ่นเนี่ยที่มันได้เนี่ยมันได้เพราะอะไรรู้ไหม มันได้เพราะว่า คนที่เขาศรัทธาข้างล่างๆเนี่ยมากันเยอะมันไม่ใช่คนเล่นน่ะ มันไม่ใช่คนเล่นมันเป็นคนที่สะสม นะอยู่ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยได้คนสะสมเยอะ ไอ้คนเล่นก็ว่าไปไอ้ของเล่นมันมีอีกอย่างนึงนะ นะของเล่นก็มีอีกอย่างนึงนะของสะสมก็เป็นอีกอย่างนะที่เขาเล่นเนี่ยนะคนที่สะสมเขาก็ไม่ได้ไปเล่นนะ นะที่เขาสะสมเขาก็คือว่าเขาอยากได้อะคนอยากได้อะนะคนอยากได้โอ้หลวงปู่โอ้ชอบชอบนะอยากได้นะเขาก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจเรื่องรุ่นไม่ได้สนใจเรื่องอะไรแต่เห็นแล้วก็อยากได้เท่านั้นเอง นะอันนี้เอาอันนี้เอาพยัญอันนี้เอาอันนู้นเอาผมไปเห็นที่เขาไปบูชาที่ไหน นะไปบูชาพยัญผืนหนึ่งหนึ่งพัน นะเขาก็เอาฮะ คือคือตอนเนี้ยมันเป็นกระแสของของของคนที่ที่ศรัทธานั่นแหละนะของคนที่ศรัทธาก็ผมบอกแล้วอ่ะมันต้องได้คนแบบเนี้ย นะคือคือถ้าคนแบบนี้ขยับอ่ะ นะวงการพระไปได้ นะแต่ถ้าคนเล่นขยับเนี่ยไปลำบากฮะ เพราะอย่างของของหลวงหลวงปู่หงอ่ะคนเล่นมันขยับ มันไม่ใช่คนล่างขยับนะมันไม่ใช่คนอยากได้ขยับนะมันคนเล่นขยับเพราะว่าหลวงปู่หงไม่มีใครไปกราบท่านได้แล้วอ่ะคือไปอ่ะได้ไปกราบแค่สรีระท่านแต่หลวงปู่ศิลาเนี่ยเขาไปหากันได้ท่านไปดูดิ นั่งเต็มลานเลย ท่านเชื่อเหรอไอ้คนไปนั่งเต็มลานน่ะ จะไม่อยากได้อ่ะ นะเข้าไปเนี่ยนะเข้าไปนั่งเต็มลานยังไงเขาก็อยากได้อ่ะ นั่นคือคนที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เล่นวัตถุมงคลนะเป็นคนที่เขานะเขาศรัทธานั้นการศรัทธาพวกเนี้ย ผมว่ามันยังยาวอยู่ นะยังยาวอยู่ นะเพราะว่าเขาไม่ได้คนไม่ได้คนนะออกแต่พอเขาเห็นน่ะพอไอ้คนเล่นเนี่ยมันเห็นคนศรัทธาขนาดเนี้ย นะไอ้ของมันก็ นะมันก็ขึ้นนะ นะของที่มันหายากมันก็ยิ่งจะขึ้นนะ เพราะว่ามันเห็นคนศรัทธาไงไอ้คนที่เอาไปเล่นก็มั่นใจอะนะมั่นใจว่าเออมันสามารถจะไปต่อได้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นคนอีกมันต้องต้องบอกว่ามันแบ่งอะนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะมันแบ่งฮะแต่ว่ามันมีแรงศรัทธาเข้ามาเท่านั้นเองมันมีความมั่นใจเข้ามาเท่านั้นเองไอ้คนที่มันมีกำลังอ่ะที่มันเล่นอ่ะมันมั่นใจมากขึ้นเพราะมันเห็นคนศรัทธาไงเห็นคนศรัทธาเยอะนะมันก็เออ นะสามพันเอาห้าพันเอาเพราะเห็นคนศรัทธาเยอะไปเยอะอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นแรงแรงขับเคลื่อนมันเป็นตรงนั้น ถ้าเราเห็นคนศรัทธานะน้อยๆคนอะไรน้อยๆเนี่ยโอ้โห สามพัน ห้าพัน เราก็ไม่กล้านะดูแล้วโอ้ไม่กล้าแต่คนศรัทธาเยอะอะนะสามพัน ห้าพันเราก็กล้าใช่ไหมนะหมื่นสองหมื่นก็กล้านะบางทีนะเขาดันกันคนมีเงินน่ะนะผมเห็นเนี่ยนะบางองค์อ่ะ เล่นกันเป็นแสนน่ะ นะเขาก็กล้า เพราะว่าเขาเห็นคนศรัทธาไงนะเขาเห็นคนศรัทธาเนี่ยนะคือคนศรัทธาเนี่ยไม่ได้มาเช่าพระ สูงๆหรอกนะแต่คนที่เขาเห็นคนศรัทธาเยอะเนี่ยเขามั่นใจอ่ะ คือเงินเขาบางคนเงินเหลือใช้นะผมจะบอกให้ นะเงินเขาเหลือใช้ เมื่อเขาเหลือใช้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเช่าได้ นะเช่าเก็บได้ นะตรงนั้นนะนะผมบอกว่าเกจิเนี่ยนะถ้า ถ้ามีการสื่อสารผ่านออนไลน์ได้เนี่ย แล้วก็มีอ่ามีอะไรที่ ที่น่าติดตามอ่ะอย่างหลวงปู่มหาศิลาตอนเนี้ยผมผมผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าหลวงปู่มหาศิลาท่านจะนะท่านจะสื่อสารทางออนไลน์ได้ดีขนาดนี้นะเมื่อก่อนผมไม่คิดว่าเออท่านจะสื่อสารออนไลน์ได้ได้ดีขนาดเนี้ย นั้นผมไม่แปลกใจนะตอนหลังทำไมท่านถึงถึงนะแรงขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าการสื่อสารผ่านออนไลน์เนี่ยนะด้วยการมีคลิปออกมาอะไรออกมาเนี่ยของท่านมีความโดดเด่นมาก นะมีความโดดเด่นนั้นเกจิเนี่ยนะครับถ้ามีความโดดเด่นในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะการคุยการแสดงออกนะการอะไรก็แล้วแต่สื่อสารออกมาได้ผมเชื่อว่าออนไลน์เนี่ยผลักดันได้ดี เพราะออนไลน์ตอนนี้มันพร้อมอ่ะ นะมันพร้อมทุกแพลตฟอร์มพร้อมการการนะการชูการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วพร้อมมาก อยู่ที่คนนั้นๆนะจะหาจุดนะอะไรมา เพราะว่าพระท่านน่ะ นะพระท่านน่ะจะมา จะมาชงเองไม่ได้อะนะถ้าชงเองได้ก็เป็นบางองค์ที่เห็นไหมนะท่านพูดเก่งท่านอะไรเก่งนะท่านก็สามารถจะมีจุดแล้วคนก็ให้ความสนใจทางออนไลน์ได้แต่เกจิเนี่ยนะจะมาทำอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะได้จากลูกศิษย์เนี่ยเป็นคนช่วยทำให้นะพอลูกศิษย์ช่วยทำนะตรงนู้นช่วยทำนี้ช่วยทำคนเห็นก็จะทำให้ท่านเป็นที่สนใจของผู้คนได้แต่อย่างน้อยเนี่ยนะท่านจะต้องมีนะมีนะชื่อเสียงมาก่อนนะนะส่วนหนึ่งจะต้องมีมาก่อนนะครับ นะแล้วค่อยจะนะค่อยจะนะผลักดันให้คนรู้จักก็ผมบอกแล้วว่า เกจิเหมือนระฆังเสียงดีอะ ถ้าไม่มีการตีอะตั้งไว้เฉยๆอะไม่มีใครได้ยินเสียงหรอกครับ แล้วการตีอะนะระฆังเสียงดีก็ได้คนตีที่ตีเป็นด้วยนะครับ ไม่ใช่ระฆังเสียงดีแต่คนตีไม่เป็นน่ะนะไปโอ้อยากจะให้ดังมากๆไปซัดเป้ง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 ติดต่อกันมาก ยิ่งตีมากจุดบอดยิ่งมีเยอะ ถ้าท่านตีไม่เป็นนะตีไม่เป็นจุดบอดจะมีฮะนะตีไปบางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าเกิดตีไปแล้วนะมันกลายเป็นว่าสังคมรับไม่ได้เนี่ยนะจากที่ทำมาลบเลยนะ จากที่เคยมีมาเนี่ยผมบอกกับคลิปคลิปเดียวทำให้เสียหายได้เลยอะนะหรืออะไรผิดพลาดครั้งเดียวมันก็เสียหายไปเลยนั้นผมบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องอยู่ที่การตีด้วยนะจังหวะการตีจังหวะอะไรนั้นบอกว่าการสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับในวงการพระถ้าสร้างคอนเทนต์ต้องมีคอนเทนต์ที่มันเป็นความจริงเข้าไปผสมอยู่ ไม่ใช่ว่าสร้างคอนเทนต์หลอกเหมือนกับทั่วๆไปที่ทำกันนะ นะถ้าสร้างคอนเทนต์หลอกอ่ะผมบอกอ่ะมันไม่ได้อ่ะ นะวงการพระเราไปสร้างคอนเทนต์หลอกไม่ได้นะอย่างวงการอื่นได้ฮะ